เอ้ามิวคะขอขออนุญาตเข้าเรื่องเลย
ครับ
อัปเดตเรื่องตาหน่อยว่าสุดท้ายสุดท้ายเป็นไงบ้างเออ
ครับตอนนี้ก็ยังต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับเนี่ยเวลามางานแล้วเจอแสงจ้าก็เลยต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับแต่ว่าคุณหมอเขาก็บอกว่าเป็นที่จอรับแสงอักเสบ
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้เหมือนยังโดนแสงเยอะๆไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงการมองแสงครับ
ค่ะแล้วตอนนี้มันมันเป็นยังไงที่ที่มองเห็นภาพที่เห็น
ตอนนี้คือภาพอะเห็นปกติเลยครับแต่ว่าถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นแล้วไปเจอแสงหรือว่าเล่นเล่นมือถืออะครับก็คือมันก็จะเริ่มมีมัวมัวดำๆขึ้นมาที่ตาแล้วอะไรครับ
เออ
มันช่วงนี้ต้องงดต้องงดพวกโซเชียลต้องงดหน้าจอเลยนะคะ
ใช่ก็พยายามลดลงครับคือทั้งการดูทีวีการเล่นมือถือช่วงนี้มาอ่านหนังสือแทน
อ๋อ
กลับไปเหมือนสมัยก่อน
จริงเหรอ
<laughs>
ทำไมดูเบ้ปาก
จริง
เออ อย่างตนเองล่ะคะได้เรื่องแบบเขาตอนที่รู้ว่าเขาเป็นแล้ว
โอ้ย moment นั้นตกใจครับ
ตกใจไหม
ก็คือแบบจริงผมมาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เข้ามาก็คือพี่มิวคือนั่งแบบนั่งนิ่งๆ แล้วก็ผมแบบเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบทำไมแบบบุคลิกเขาแปลกไปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ถามมันก็บอกว่าอยู่ดีก็เหมือนแบบ อยู่ดีมีอะไรขึ้นมากลางภาพก็ไม่รู้เวลาแบบมองแล้วมันข้างซ้ายเนี่ยมีแบบว่าเป็นฝ้าๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ผมก็เฮ้ยตกใจแบบ มันเกี่ยวกับเรื่องสมองหรือเปล่า หรือว่ามันเกี่ยวกับความดันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมทีนี้ก็ตั้งสติแป๊บหนึ่ง
เกี่ยวกับความดันนะ
แล้วก็ ความดันไง
นี่คิดคิด
แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นมันดึกแล้ว ถ้าไปโรงพยาบาลตอนนี้เขาก็ไม่เจอหมอเฉพาะทางอยู่ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยเดี๋ยวขอโทรหาเพื่อนที่เป็นหมอตา
อืม
แล้วก็โทรไปคนแรกดึกแล้วก็แบบยังไม่รับอะไรเงี้ยโทรไปแต่คนที่สองรับพอดีครับผมแล้วก็ให้ปรึกษา
มันคือต้องต้องเล่าก่อนว่าเหมือนเราทำ
พอ
one surgery ด้วยกันครับก็จะมีหมอฟังกับหมอตั้ม
อืม
ทีเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าอ่ะเราเราโทรหาหมอที่ใกล้ชิด
อ๋อ
อ่า
ใกล้ตัวก่อนเออ
ก่อน โทรหาน้องฟังไม่รับ
ครับ เออ
โทรหาตั้มต่อก็ไม่รับ
ไม่รับ
เป็นการดึกไง
<laughs> ดึกกันเขาหลับแล้วเขาหลับแล้ว
ใช่ใช่ แต่โชคดีก็มีเพื่อน
ก็เลยเป็นน้องอีกคนหนึ่ง
น้อยคนที่เป็นหมอเฉพาะทางเนี่ยครับผมแต่ว่าพอเขาก็บอกว่าโอเคมันคงไม่ฉุกเฉินนะถ้าฟังมาอาการเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยพรุ่งนี้ให้รีบไปตรวจอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีพรุ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่มิวเขามีไปทำงานที่จีนเที่ยงตรง
ใช่
โอ้
ก็คือต้องเร่งไปโรงพยาบาลแล้วหาหมอเฉพาะทางให้ทันก่อนไปสนามบินอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับก็
แล้วนะวันนั้นไปอาการเป็นยังไงต้องไปต้องขึ้นเครื่องแล้วอ่ะ
คือ คือคือตอนนั้นคือ เหมือนทำได้นะตอนนั้นนะครับคืนก่อนหน้าคือได้แค่นอนเฉยๆ
เออ
พอมาเจอหมอคุณหมอก็บอกว่าเหมือนมันไม่ได้มียาที่ทำให้หายได้สุดท้ายต้องเป็นที่เราดูแลตัวเอง
อืม
เราต้องป้องกันแสงด้วยตัวเองก็เลยเหมือนฝากติดต่อพวกทางเอเจนต์หรือว่างานช่วงนั้นก็ขอใส่แว่นกันแดดไว้ก่อนครับไปถ่ายแบบอะไรก็ขอใส่แว่นกันแดดแล้วก็แว่นกรองแสงไว้ก่อนครับผม
แต่ว่าระยะเวลาคือมันจะช่วยให้ดีขึ้นได้ใช่ไหม
คือคุณหมอบอกเลยว่าอย่างต่ำมาสามเดือนแม็กซิมัมถึงหกเดือนเลยครับก็คือต้องระวังตัวเองดีมากๆ เพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยพอเผลอเล่นมือถือแล้วไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงก็ฝ้าขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ อันตรายมาก
แล้วณตอนที่มันมีอาการอะค่ะฝั่งนู้นเขาเขาหน่อยมากฝั่งเราตัวคนเป็นเองกลัวไหมคะแอบกลัวไหม
โอ้ยกลัวยิ่งแบบอยู่ด้วยกันปุ๊บ search ChatGPT
เออ
ChatGPT บอกว่าอาจ
ถามก่อน
เอออาจจะมีอาจจะมีปัญหาทางสมองหรือตาอาจจะบอดได้ต้องรีบไปหาหมอณตอนนี้เลยเนี่ยเอาหาหมอหมอเฉพาะทางก็ไม่มีทำไงดีอะไรเงี้ยก็ตกใจเหมือนกันทั้งสองคนเลย
ถามแม่ก่อน
ขออนุญาตซับเหงื่อเพิ่มอีก
เหงื่อไหลมาก
<laughs> ผมแบบ
หรือเผื่อไว้เลยก็ได้นะวางไว้
มันตก ขอบคุณครับ
จับก่อน
เออ
เห็นแล้วบอกว่าลง
ก็คือแบบ
ตัวหอย
เป็นสาย burn เร็ว แต่ขออนุญาตถือไว้ก่อนแล้วกันนะ
ได้เอาไว้ตรงนี้ไว้
<laughs> เผื่อเผื่อซับ
อ่ะทีนี้คือการดูแลรักษาแน่นอนแหละว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเรื่องงานต่างๆต้องยังไงบ้างคะมี cancel หรือต้องยังไง
ครับ ก็ เหมือนงานนะครับต้องบอกว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเป็นงานแฟชั่นเยอะ
อ๋อ
ทีนี้เราก็เลยเป็นการแบบเปลี่ยนแว่นแทนแล้วกันงานหนึ่งเป็นแว่นกันแดดแบบหนึ่งหรือเป็นแว่นกรองแสงแบบหนึ่งให้มันเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆก็ถือว่าได้ลุคใหม่เหมือนกันครับก็คิดในแง่ดี
อืม มันกระทบกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันไหมคะเดินชนนั่นชนนี่หรือ
ก็หลักๆอาจจะเป็นเรื่องคือคือด้วยความที่เหมือน behavior ของเราตอนเนี้ยเริ่มมาติดมือถือหรือว่าจ้องจ้องจอเยอะมากๆนะปัจจุบันนะครับก็เลยทำให้ต้องพยายามแบบหลีกเลี่ยง แบบบางบางทีเราเผลอใช้มือถือนานก็ต้องแบบต้องไม่เล่นขนาดนั้นครับแต่บางทีอาการมันก็จะออกเองนะเหมือนพอเล่นนานๆปุ๊บมันจะเริ่มเวียนหัวแล้วอะ เราก็เลยต้องหยุดเล่น
มันทำให้เราเสพโซเชียลน้อยลงมั้งคะ
ก็เสพโซเชียลน้อยลงครับก็ดีเหมือนกันกลับไปแบบเมื่อก่อนหยิบหนังสือมาอ่านบ้างอะไรที่ซื้อไว้แล้วไม่ได้อ่านเลย
แต่ที่เยอะจริงก็คือคนที่ทักแบบเป็นไงบ้างเนี่ยเห็นได้ข่าวตาดับไปเลยมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนก็เหมือนมีเพื่อนที่เป็นหมอก็ทักมาทางตุลเยอะมากว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นพี่มิวสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมตาเขาไม่มองไม่เห็นเลยหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช
คือพอ่เล่าต่อๆกันก็จุดมันจะขยายใหญ่ใช่
มันจะมันกลายเป็นตาบอด
ใช
ใช
มันกลายเป็น่ว่ามิว่ตาบอด
เรื่องมันดูใหญ่ขึ้น
เรื่องมันดูใหญ่หมอหมอใน
เออมันเรื่องใหญ่
TikTok ก็คือมาทำคอนเทนต์กันแล้วเขาก็บอกว่าเออ
คอนเทนต์
เออ
หลายคนเลย
ครับแล้วก็มีแบบมีในวงการบางคนก็ทักมาด้วยนะอย่างชาลอตล่าสุดก็ทักมาเป็นยังไงบ้างคิดถึงเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่จริงๆมันก็ทำให้หลายคนอาจจะแบบว่า รู้ว่าแบบเออเขาก็มีอาการมิวก็เป็นเหมือนกัน
โอ้ใช่อันอันนี้อันนี้คิดว่าแบบคิดว่าเป็นประสบการณ์ร่วมแล้วกันเพราะว่าหลังๆมานี้คิดว่าหลายๆคนก็มีโอกาสต้องจ้องจอเยอะบางทีเราทำงานกับจอไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่าจอมือถืออะก็อยากฝากระวังไว้ด้วยครับแล้วก็ถ้าต้องใช้เยอะจริงๆคิดว่าแว่นกรองแสงก็ช่วยนะ
อืม
แล้วก็ติดไว้หน่อยก็ดีครับ
ค่ะ
หรือเหมือนขายแว่นกรองแสงเลยไม่ใช่นะ แว่นกรองแสง
<laughs> เอ๊ะหรือว่า
แว่นกรองแสงไม่เข้า
ก็คือสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาได้ตรงนั้น
ติดต่อเข้ามาได้เพราะว่าประสบการณ์ตรงตอนนี้
เออ
ต้องใช้ทุกวัน
แล้วตอนนี้คือจะต้องมีถ่ายซีรีส์ถ่ายละครอะไรไหมคะ
คือคือช่วงนี้ยังไม่มีครับผมก็ก็ถือว่าดีไป แต่ว่าช่วงนี้กลับมากลับมาทำงานเพลงครับ แล้วก็คิดว่าเหตุเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการนี้ขึ้นมาเนี่ยคือถ่าย เอ็ม วี ตัวเองนี่แหละ
อ๋อ
เออก็แบบเหมือนมันเหมือนมันจะมีซีนหนึ่งที่มีจอโปรเจคเตอร์ยิงเข้ามาในตาเยอะมากๆ take หนึ่งน่าจะสามสี่นาทีครับ ก็คิดว่ามีผลเหมือนกัน
อย่างนี้พวกแสงไฟสปอตไลท์ พวกแสงสปอตไลท์อะไรก็มีส่วนเหมือนกัน
ขอโทษครับ ใช่ใช่ครับ
แฟลช
แฟลชตัวดีเลย
อืม
คือคืออาการผม ถ้าคุณหมอเทียบก็จะเหมือนเวลาเราไปจ้องดวงอาทิตย์นะครับ ที่พอจ้องแล้วมันจะมีฝ้าดำๆขึ้นมาที่ตาเรา แต่ว่าตอนนั้นมันดันแบบเหมือนฝ้าดำขึ้นมาเป็นชั่วโมงเลยครับ
มันนานไป
มันนานไป
แต่ตุลก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกิจกรรมในแต่ละวันเหมือนกับมิวเรามีความเสี่ยงไหมคะ
เออจริงๆนะครับหลังๆผมไม่ได้รับที่เป็นงานถ่ายอะไรเงี้ยครับผมทำก็ทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วก็คือเวลาแฟลชหรืออะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นช่วงสั้นๆครับก็คือไม่ได้แบบว่า expose แบบยาวๆเป็นแบบแสง floodlight ส่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีประสบการณ์เรื่องแบบโดนแสงอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บตาอย่างเงี้ยครับเยอะเหมือนกัน จริงๆก็อยากให้ทุกคนเหมือนแบบทุกทุกคนก็น่าจะใช้สายตาเยอะช่วงนี้อะไรเงี้ยครับรุ่นไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยก็เป็น
แว่นแว่นกรองแสงเข้าได้
ต้องระวังตัว เอ๊ะหรือทำทำขาย
เออ
โอเคมีอะไรเพิ่มไหมเออ
แต่แฟนๆเป็นห่วงมากฝากอะไรถึงเขาหน่อยแฟนๆ
ผมก็ต้องต้องขอบคุณแฟนๆมากเลยครับผมที่เหมือนเป็นห่วงไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือว่าไม่ว่าจะปล่อยผลงานอะไรขึ้นมาก็คอย support ตลอดครับก็ก็อยากให้แฟนๆก็ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเลยครับผม
โอเค
โอเคค่ะ